Walk the Talk English สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ EP 2 เลยค่ะ 10 ข้อน่ารู้นะคะ ก่อนไปสมัครเป็นลูกเรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์สค่ะ ข้อแรกค่ะ CEO ของบางกอกแอร์เวย์สชื่อคุณพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถค่ะ ข้อ 2 ค่ะ โปรแกรมสะสมไมล์นะคะ ชื่อว่า Flyer Bonus ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ Presenter นะคะของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สคือคุณยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ตอนนี้บางกอกแอร์เวย์สมีเครื่องบิน 25 ลำนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย Airbus 319 Airbus 320 และ ATR 72 ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะคะ มี codeshare partners มากมายเลยค่ะ บางกอกแอร์เวย์สไม่ได้อยู่ใน Alliance ใดๆนะคะ แต่มี codeshare partner ทั้งกับ Qatar Airways Emirates Japan Airlines Cathay Pacific และสายการบินอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ข้อ 6 นะคะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์สค่ะ บินทั้ง domestic นะคะ คือ flight ภายในประเทศและ international routes นะคะ ภายในประเทศนะคะ ก็บินหมดเลยค่ะ สนามบินหลักๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เชียงใหม่ กระบี่ ลำปาง หรือว่า hub อย่างสมุย สุโขทัย และตราด ส่วน route ต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นแถบนี้นะคะ แถบประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เช่น เสียมเรียบ หลวงพระบาง สิงคโปร์ ฮ่องกง และมาลดีฟส์ค่ะ ข้อ 7 ค่ะ หากใครอยากโทรหา call center นะคะ สามารถโทรไปได้เลยค่ะที่เบอร์ 1771 ค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ตัวย่อ IATA ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สคือ PG ค่ะ ข้อ 9 ค่ะ โลโก้ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะคะ คือหางหงส์ค่ะ แสดงถึงความสง่างามค่ะ และความอลังการของวัฒนธรรมไทยนะคะ ประกอบไปด้วยสีน้ำเงินขาวและแดง ซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะ และข้อ 10 ค่ะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์สมีอายุรวมทั้งสิ้นถึงปีนี้ 57 ปีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สามารถติดตามนะคะ คลิปแรกนะคะ EP 1 ด้านล่างได้เลยค่ะ